สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับแก๊งบาลองที่เรากำลังแข่งบาลองคัพอยู่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับคู่ชิงชนะเลิศนะฮะ มีใครบ้างครับพี่อันแนะนำตัวละครหน่อยฮะ
สนามนี้นะคะก็มีพี่โต้งน้องซัน
เย่
พี่อาร์ตแล้วก็คุณเฟรมนะฮะ
เราได้เชิญบรรยายผู้บรรยายพิเศษมาก็คือคุณเอกนั่นเองนะคุณเอกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเอกคิดว่าใครจะชนะครับสองฝ่ายนี้
โอ้ยตอนนี้ค่อนข้างยากมากว่าใครจะชนะ ตอนนี้สูสีกันมากนะครับแต้ม
สูสีมากใช่ไหมฮะ
ใช่บอก
ในใจคิดว่าใครลองเดามันเนี่ยนะฮะหนึ่งคน
ถ้าในใจคิดว่าฝั่งนู้นได้เปรียบกว่านะครับเพราะฝั่งนู้นโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับ ฝั่งนี้เป็น
เลย
ฝ่ายรับนะครับ ค่อนข้างเยอะช่วงนี้นะครับ
โอ้ยตอนนี้มีผู้ชมเข้ามาดูแล้วนะฮะหนึ่งท่าน
แต่ก็อย่าอย่าประมาทนะเกมรับก็เป็นเกมที่ดีนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นเกมรุกจะเป็นเกมที่ดีเสมอไปรับเหนียวก็ถือว่าจะได้เปรียบก็ได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
ใช่ รับเหนียวจริงๆ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับลูกแบดนะฮะ
อะไรก็เกิดอะไรกันได้ถูกต้อง
พี่อ่านลองมันช่วยบรรยายหน่อยครับ
โอ้โหตบตบตบได้แล้วมาตบย้ำอีกทีหนึ่งไม่ได้ตรงตะข่ายไปนะคะ
โอ้ ย
สุดยอด
ลูกนี้
ตอนนี้สลับแดนนะครับ
สลับแดงหมายถึงกี่แต้มนะครับ ตอนนี้ เรารู้คะแนนไหมครับ
จบไปเท่าไหร่ครับจบไปเท่าไหร่บอกท่านผู้ชมหน่อยฮะยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดไม่มีต่อ
กี่แต้มเท่าไหร่ครับ
ฝั่ง
แต้ม ไม่มีต่อแต้มเจ็ดนะฮะ
ฝั่งพี่โต้ง
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดต่อ
กับน้องซัน
เจ็ดนะครับ
เจ็ด
เป็นฝ่ายชนะนะคะตอนนี้เซตแรกได้ไป
ไม่เป็นไรครับ ยังมีอีกเซตหนึ่งครับ มีฟิตแก้ตัวครับ
โอ้ยพี่ตองพี่ตองรับลูกนี้สวยมากพี่ตองยังรับอยู่
แก้เกมเป็นยังไง โอ้ย
เหนียวเหนียวได้อยู่
บางอาร์ตมา แล้วก็โอ้
โอ้ ย
ย
ว้าวนิดนึงว้าวว้าว
โอ้ ย คุณเฟ
พลาดไม่
นคุณเฟนพนักงานใหม่เอ้ยสมาชิกใหม่พลาดนะฮะ
พนักงาน
โอ้ยพี่โต้งดีดไปไงซันยังรับได้อยู่พี่โต้งเนี่ยพี่โต้งดีดไปอีก
ปัง ไหนฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฝั่งนั้นรับครับ
ซันไงปัดนัดโอ้
โอ้
ยลูกนี้หยอดได้สุด
ยโอ้ย
ยอดได้สวย
ยอดมาก
ส่ง
มาก
เลย
ก็เป็น
นะครับ
นะคะพลิกเลยพลิกเลย
รอบชิงชนะเลิศ บางอาร์ตหยอดได้เนียนมากฮะ คุณเอกช่วยพากมั่งคุณเอก
บอกเลยว่าเสียงไม่สู้คุณอั๋นมากตอนนี้คุณอั๋นเสียงแรงมาก เอานะครับฝั่งนู้น
คุณคุณอาร์ตเป็นฝ่ายเซิร์ฟ
เกมมีความตื่นเต้นและตึงเครียดโอ้โห
คุณ บางอาร์ตเสิร์ฟนะครับตบโอ้ตบไปเลย
พี่โต้งไม่ยอมให้โอกาสนี้หลุดไปพี่โต้งต้องตบทันทีนะฮะ
โอ้โห คุณนายว่าเซตเอ้ยคุณคุณเอกคิดว่าไงครับเซตสอง
อ่านะครับ ต้องใช้สมาธิอ่าโอเคเสียไปแล้วหนึ่งครับ
เซตสองคุณคิดว่าไงฮะใครใครจะได้ฮะ
ฝั่งนู้นเสิร์ฟ เซตสองก็ยังสูสีนะครับ บอกเลยว่าสูสีมากตอนนี้แยกไม่ออกเลยใครเป็นใคร
ลองเดาดูครับเดาดูครับ
อ้าวฝั่งนู้นอาจจะเป็นฝ่ายแก้เกมนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นแพ้นะครับ
เสื้อเสื้อชมพูหรือว่าเสื้อ เสื้อน้ำเงินจะชนะครับนะ
เราคิดว่าฝั่งนู้นต้องเป็นเสื้อน้ำเงินแน่นอนตอนนี้
เสื้อน้ำเงินน่าจะชนะนะฮะ
ใช่ฝั่งนี้โอ้โหโจมตี
เหนียวโอ้
โอ้ยหนึ่งคนเลยแล้วสั่งลูกสองไม่ได้นะ
ย
พลาดไปนิดเดียว้เองนะครับ
ฮะโอ ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แมตช์นี้ต้องบอกก่อนนะชิงรางวัลเท่าไหร่ครับคุณหนัน
มูลค่ารางวัลสองร้อยบาทนะครับ
เอ่อ
เย้แล้ว
มันไม่ใช่แค่รางวัลสองร้อยบาทเราจะมีเหรียญรางวัลเหรียญทองแดง
และมี ใช่
The Winner ของบาลองด้วยนะฮะ
เหรียญทองคำทองคำครับ
บอกเลยว่าเหรียญ
มีเหรียญทองคำเหรียญทองคำให้
ทองคำ
บอกเลยว่าเหรียญของเราเป็นรุ่น
ด้วย
limited เป็นรุ่นมีเหรียญเดียว
limited มีเหรียญเดียวนะฮะ
มีเหรียญเดียวเราสั่งทำพิเศษจะมีแค่เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะคะ
ถูกต้องฮะ ผู้ชนะเท่านั้นที่หนึ่ง
โอ้ยโอ้ยลูกนี้โอ้โห
ผู้ชนะหนึ่ง
เท่านั้น
โอ้โหเหนียวเหนียว
เดียวเฮ้ยยังไงเหนียวเหนียว
โอ้สู้ไป
เหนียวได้
ช่วย
สู้มาแล้ว
เหนียวได้
หน่อยช่วยหน่อยพี่โต้งพี่โต้งพี่
แล้วแบ็คแฮ
แล้วยังไง
โต้งแบกเข้าไป
นด์ไป แล้วไงแบ็คแฮนด์
อ่ะ
ตบไหมเอา
คืน
พี่โต้งไงโต้ง
ตบไหมตบไหม
โอ้ย
มุดดินเรียบร้อยครับ
โอ้ย สูสีมากครับโอ้ยแบ็กกันไปแบ็กกันมา
โอ้โห พี่โต้งไม่ยอมปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปอีกรอบเป็นรอบที่สองแล้วตบ
เป็นการตบที่โหดมากครับโอ้ยพี่อาร์ตตบลูกนี้สวยพี่อาร์ตกดอีกทีนึง
ตายเลย เอาคืนเอาคืนพี่อาร์ตตบกด
ไอ้ซันเหนียวมากครับ
ยังไงพี่โต้ง
เหนียวเอาครับ
ยกขึ้นมาลูกนี้
เอ้ ย
ยกอีกเอาเนี่ย
พี่โต้งเอาไงเอ้
ยังไง
ตบ
ย
ตบโอ้เหนียวไหมตบโอ้เหนียว
เกินเอาสวนเดียวเอายังไงอ่ะโอ้ย
เอาไงโอ้ ย
มันเข้าซอกรักแหละเสียดายมากฮะ
ขอลูกนะ
อ๋อโอ
ขอลูกตบครับตบจน
ฮะขอลูก้นะฮะ
ตบจนลูกตบครับ
ลูกพังนะครับวันนี้
โอ้ย
มา
ดูเดือดดูเดือดมากนะฮะมีทั้งลุกทั้งรับเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียว
ใจเย็นๆนะฮะ
ถามว่าเหนื่อยไหมเราเหนื่อยไหม
กูเหนื่อยครับกูเริ่มเหนื่อยแล้วครับ
มาก เอาครับ
อย่าตบเพลินแล้วก็ตบแล้ว
มาโอ้โอ้
โอ้
โอ้ยเปลี่ยนลูก
ฝ่ายแก้เกมได้
ลูกนี้พี่โต้ง
มา
ดี
ไม่สามารถ
รับได้
ต้านทานไม่ได้โลแตกนะฮะโลพี่โต้งแตก
เป็นฝ่ายโจมตีนะครับ
โดนต่อจอแบบนั้นไม่ไหวฮะ
ไปครับ
นะ
ยก
เอาเอาไงเลยโจมตีโอ้โห
ตบอีกแล้วโอ้โอ้รับใต้ขานิดเดียว
เกือบเกือบเกือบได้เกือบได้นะ
เอา